ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ R Hlong Foody รายงานตัวครับผม ตอนนี้ผมอยู่ยังอยู่ที่ถนนเจษฎานะครับเพื่อนๆ เอ่อปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้บังเอิญผ่านมาเห็นร้านผลไม้นะเขามีหลายๆอย่างก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็จะมีฝรั่งนะครับเพื่อนๆนะฮะราคาเขาครับ มีชมพู่ครับก็มีราคาติดเรียบร้อยนะฮะ ราคาตรงป้ายใช่ไหมครับ
จ้า ค่ะตรงป้ายค่ะ ราคาถูกค่ะ
อ๋อ ไม่เอาแบบทุเรียนแปดสิบนะฮะ แบบทุเรียนแปดสิบไม่เอานะฮะ
น้ำตาลสดก็มีนะคะ
ครับ อันนี้มันกระโดดนะล้ม มันแกลวโลละสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆมะม่วงขายไงครับ
โลละยี่สิบค่ะยี่สิบ
อันนี้อะไรครับผมเนี่ย อันนี้อะไรครับผม
อ๋อ อันนี้มะกอกน้ำค่ะ
กรอกน้ำ
มะกอกน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำตาลสดขายยังไงครับ
ขวดละยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ามาจากไหนครับเนี่ยน้ำตาลสดครับ
ค่ะ มาจากบ้านแพ้วค่ะ
มาจากบ้านแพ้วใช่ไหมครับ
น้ำตาลสดจากบ้านแพ้ว
ค่ะ
อ๋อจากบ้านแพ้วใช่ไหมครับเพื่อน
ฝรั่ง
ค่ะ
ฝรั่งอะไรนะ
ฝรั่งกิมจูค่ะ โลละสามห้าจากสวน
มีเม็ดไหมครับฝรั่ง
ไม่มีเม็ดค่ะ
ค่ะ ไม่มีเม็ดฝรั่ง
ไม่มีเม็ดใช่ไหมครับ
หวานกรอบ
นี่ครับเพื่อนๆ นี่ด้านหลังก็มีนะวัตถุดิบก็มีมาเยอะอยู่นะเพื่อนๆครับ
ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ
มาเลยค่ะ มาอุดหนุนเลย
อ่าเดี๋ยวช่วย
แม่ค้าหัว
แนะนำร้านหน่อยครับว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ร้าน แปดโมงค่ะ จะมาตั้งอะค่ะ ก็เก็บประมาณสักสามทุ่มกว่าๆค่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าสินสาคร นิคมสินสาครค่ะตรงข้างตรงข้ามปั๊ม
สินทรัพย์ อ่าโอเค
ตรงข้ามปั๊มค่ะ
ตรงข้างกับปั๊มคาเทคนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องอาหลงฟู้ดดี้ด้วยครับ
ค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากมาอุดหนุนทางร้านด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ